พูดถึงสกายวอล์กแล้วหลายคนคงจะนึกถึงโครงเหล็กสานถักทอกันอย่างแข็งแรงแล้วปูพื้นและราวด้านข้างด้วยกระจกใสคุณภาพสูง แต่สกายวอล์กที่สวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใครที่จะพามาชมในวันนี้ จะไม่ใช่เป็นสกายวอล์กที่เป็นกระจกใสนะครับ แต่เป็นสกายวอล์กไม้ไผ่ นั่นก็คือสกายวอล์กม่อนแจ่มที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสกายวอล์กแบบทางเดินเลียบเลาะริมเขาชมวิวสวยๆรอบทิศทางแบบ 360 องศา โดยตลอดทั้งทางเดินของสกายวอล์กก็จะมีการประดับประดาไปด้วยดอกสร้อยไก่สีแดงสดใส สามารถมองเห็นวิวโดยรอบได้อย่างสวยงาม ถ้ามาตอนเช้าก็มีทะเลหมอกสีขาวดูนุ่มนิ่มออกมาทักทายเกือบทุกๆเช้า ยิ่งถ้ามีแสงอาทิตย์อ่อนๆสาดส่องยิ่งสวยงามเป็นแสงที่ตัดกันกับหมอกในยามเช้า อากาศก็เย็นสบายทั้งวัน เพราะว่าม่อนแจ่มนี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างของสกายวอล์กจะเป็นแปลงปลูกคอสมอสสีชมพูหวานพร้อมด้วยแปลงปลูกสตรอเบอรี่ซึ่งสามารถลงไปถ่ายรูปได้อย่างใกล้ชิด และที่พิเศษสุดๆ ไร่จะมีบริการให้เช่าชุดพื้นเมืองชาวเขาและชุดฮันบก ชุดฮันบกที่ว่านี้ก็คือชุดพื้นเมืองของเกาหลีนั่นเอง การเข้าเที่ยวชมสกายวอล์กม่อนแจ่มสามารถเที่ยวชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น โดยเสียค่าบำรุงสถานที่คนละ 10 บาท โดยรวมแล้วสถานที่รอบๆสกายวอล์กม่อนแจ่มก็จะประกอบไปด้วยทุ่งดอกไม้ จุดชมวิว คาเฟ่ ร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ซึ่งถ้าจะมององค์ประกอบโดยรวมเข้าด้วยกันเพื่อความสวยงามแล้วก็จะประกอบไปด้วย ทุ่งดอกคอสมอสสีชมพูสลับขาวกำลังเบ่งบานสะพรั่งรวมถึงดอกไม้ชนิดอื่นๆที่ทยอยบานในช่วงหน้าหนาว เช่น ดอกบานไม่รู้โรย ดอกไฮเดรนเยีย ดอกมาการเร็ต ซึ่งเราสามารถลงไปถ่ายรูปในทุ่งดอกไม้ได้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเช้าๆ จะเห็นทะเลหมอกลอยปกคลุมอย่างหนาแน่น โดยมีภูเขากับแสงสีส้มของดวงอาทิตย์เป็นแบ็กกราวด์มองดูแล้วสวยงามจับใจเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากค่าเข้าชมคนละ 10 บาทแล้วนั้น ใครที่อยากจะถ่ายรูปสวยๆด้วยการเช่าชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดฮันบกของเกาหลี หรือว่าชุดของชาวเขาเผ่าต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เช่าเพียงชุดละ 50 บาทเท่านั้นเอง หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นสกายวอล์กที่ไม่สูงนะครับ แต่จริงๆแล้วสกายวอล์กแห่งนี้สร้างอยู่บนริมภูเขาสูงนะครับ จึงทำให้สามารถมองดูวิวทิวทัศน์ได้โดยรอบ 360 องศาเลยทีเดียว และที่เห็นดอกไม้สวยงามสดใส รอบๆเลยนี้ก็เพราะว่าอากาศที่อำนวยต่อความงามของดอกไม้ก็คือ อากาศเย็นตลอดทั้งปีของม่อนแจ่ม ทำให้ดอกไม้ขึ้นได้ดีแล้วก็มีสีสันที่สวยสดงดงามเลยอย่างที่เห็นนะครับ ดังนั้นแล้วใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ไม่ควรที่จะพลาดที่จะมาแวะเยี่ยมเยือนสกายวอล์คม่อนแจ่มที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ